สวัสดีครับสายบรรทุก วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ มีงานไปแล้วก็มีงานกลับวันนี้รับสองเด้งอีกเช่นเคยนะฮะโอ้โหมัดเชือกเอกอีลุงตุงนางไปหมดเลย จบเสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ สินค้าได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องล้างรถกันนิดนึงนะฮะเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวชลบุรีครับ หยุดงาน1 อาทิตย์เต็มๆนะครับ ได้พักผ่อน คนขับรถนะฮะ อาชีพขับรถขับรถก็ได้เงิน ได้เงินมาก็ผ่อนรถ สักวันรถหลุดเมื่อไหร่เราก็มีรถหนึ่งคัน หลังจากไม่ได้ขับรถแล้วนะฮะวันหยุดก็สามารถใช้รถไปเที่ยวได้ด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวปล่อยยางลมก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ายางลมมันแข็งครับ130นี่วิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวลื่นตกถนนถ้าไปเจอฝน เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยลมนิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะภารกิจผมนี่ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเตรียมตัวนะครับเอาของลงเดี๋ยวหาเด็กเอาของลงนิดนึงนะฮะแล้วก็จะ เดินทางไปเที่ยวกันดีกว่า พักผ่อนหย่อนใจนะครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมา หลายเดือน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้สงกรานต์นะครับเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็ มีวันหยุดนะฮะเพราะว่าเฒ่าแก่แพปิดครับแพหยุดเราก็มีโอกาสได้หยุดด้วย โอเควันนี้ไปหาเงินมาได้2เด้งครับ ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะ มีงานไปแล้วก็มีงานกลับรับ2เด้งโอเค สายบรรทุกครับ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ